มาดิมาดิเดี๋ยวกูถ่ายละ
ไปแปลงเกษตรต้องมี
มามาประชุมก่อนประชุมก่อนประชุมก่อนมีกี่คนเฮ้ยเหี้ยมาก่อน ไม่ ไม่กูอยู่อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่มีสี่คนแล้วคือ
อีกคนนึงก็กำลังจะ
เดี๋ยวนะแป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวหาหาที่ตั้งกล้องก่อน
อัดเดี๋ยวพูดก่อนอัดกูกูได้ไหมแล้ว
วาดไปแล้วไอ้เหี้ย
กูได้ไหมแล้ว
ไม่อะไร มึงพูดอ่ะ
กดอัดเลยกดอัดเลย
วาดแล้ว
เฮ้ยไม่ปิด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 ใหม่ปิดใหม่เร็วเร็วเร็วเอาละครับวันนี้ผมก็วันนี้ผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้มาเป็นนักข่าวนะครับจากช่อง ไอ เอ็ม The ที วี ครับช่องที่อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
หนึ่งของเจ็ดทีวีเว้ย
แปลงเกษตรของเรานะครับดูครับ ดูแปลงเกษตรของเราฝั่งนี้สามสิบล้านเพราะว่าฝั่งฝั่งนี้สามสิบล้าน
เราจะมี ยี่สิบล้านยังไม่ถึงเลยฝั่งนั้น
ฝั่งฝั่งนี้ยี่สิบล้านนะครับ
เราจะมีเพลงของช่องแล้วนะเว้ย
นะครับ
ไหนไหนเพลงอะไรเพลงอะไร
อ๋อ
อะไร รอสักทีดิเหี้ย
มึงเอา
รอสักทีเดียว
ดีร้องที่ชอบ
ว่าไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยยี่หวาน
เดี๋ยวดิ
สองหนึ่ง action
อ่ะครับโอเคครับตอนนี้เข้าสู่รายการข่าวเมนชี่เรียบร้อยนะครับฝั่งฝั่งนี้นะครับนี่จะเป็นหญ้านะครับหญ้าสายพันธุ์ใหม่นะครับหญ้านี้จะมีความหอมแบบ
ไหนไหนลองดมไม่โชว์ดิครับ
โอ้ยยังเหม็นไปเลย นะครับอันนี้ครับเป็นคือการแสดงนะครับพวกผมผ่านการแสดงมาเยอะมากเลย
มึง
อีกอย่างนึงอีกอย่างนึงที่เป็นอีกอย่างนึงที่เป็นเรื่องจริงก็คือน้ำน้ำท่วมแปลงแล้วเมื่อวันก่อน
เฮ้ย
ใช่ครับตอนนี้ครับอีกอย่างที่เป็นเรื่องจริงครับเมื่อวานน้ำน้ำท่วมแปลงครับแล้วก็มีตัวเห่สองตัวนะครับมาเหยียบย่ำนะครับพวกผมนี่ไปเจอที่เตะแม่งเป็นลูกกิ้งแบบบาสเกตบอลเลยครับ
ความวิ่งหนีคนแรกเลยเหี้ย
เนอ
ใช่เหรอ
มันไม่หนึ่งคนแรกเลยเหรอ